ตรงสถานีสะพานถ้ำกระแซก็มีร้านขายของนะครับ มีร้านข้าว มีร้านอาหาร นี่ฮะ เดี๋ยวเราจะยืนรอขึ้นรถไฟฝั่งโน้นนะครับ ดูเวลา ร้านนี้อันนี้คือขบวนที่เรานั่งมาเมื่อวานนะครับ 257 แล้วก็วันนี้ขากลับเราก็จะรอขบวน 258 มาถึงที่นี่ประมาณบ่ายโมง26 ออกบ่ายโมง27ครับ ถ้ารถไฟไม่เลทนะ อันนี้คือถ้ำกระแซฝั่งตลาดครับ ก็จะมีขายของ ที่ระลึกของกินอาหาร ตอนนี้บ่ายโมง28 นาทีครับ รถไฟกำลังจะมาถึงตรงถ้ำกระแซครับ เดี๋ยวเราจะนั่งกลับไป สถานีธนบุรีครับผม ก็ไปถึงประมาณ5:40ครับ ก็ใช้เวลา 4 ชั่วโมงกว่า ค่ารถไฟขามาเรานั่ง 35 บาทครับผม บ่ายโมง29 นาที รถไฟมาแล้วครับ อันนี้คือรถไฟขบวน 258 ครับ แล้ว บ่ายโมง 32ครับ รถไฟขยับออกจากสถานีถ้ำกระแซ เราจะนั่งกลับไปที่สถานีธนบุรีครับผม ข้างหน้าคือรีสอร์ทที่เราพักเมื่อคืนครับสวนไทรโยครีสอร์ทครับ รถก็จะมาจอดตรงจุดจอดสวนไทรโยครีสอร์ทอีก ถ้าใครพักอยู่ตรงนี้ไม่ต้องเดินไปที่ถ้ำกระแซฝั่งตลาดก็ได้ครับ รอขึ้นรถไฟตรงจุดนี้ได้เลย โอเคครับ อันนี้คือจุดจอดสวนไทรโยครีสอร์ท สถานีสะพานถ้ำกระแซครับ โอเคนะครับ เราขึ้นรถตรงสถานีสะพานถ้ำกระแซมาได้สักแป๊บ ก็จะมีนายตรวจมาตรวจตั๋วครับผม เราก็ซื้อตั๋วจากเขาได้เลย ค่าตั๋วไปลงที่สถานีธนบุรี 35 บาทเหมือนเดิมครับ เหมือนขามา ตามเวลาในตั๋วนะครับ รถ ออกบ่ายโมง29จะไปถึงตรงสถานีธนบุรี5:40ครับ ประมาณ 4 ชั่วโมง 10 กว่านาทีนิดๆ โอเคนะครับ บ่ายสองรถมาถึงตรงสถานีบ้านเก่าครับ บ่าย 2:35ครับถึงสถานีสะพานแควใหญ่ครับ สะพานข้ามแม่น้ำแควครับ บ่าย 2:43สถานีรถไฟกาญจนบุรีครับ ประมาณ 4 โมง ถึงตรงสถานีหนองปลาดุกครับราชบุรี 4:14 สถานีโพรงมะเดื่อครับ 4:23 น.สถานีนครปฐมครับ
Please check your belongings before leaving the train. The State Railway of Thailand appreciates your choosing our services.
4:35ครับ สถานีท่าฉลับ 4:41ครับ สถานีนครชัยศรี
ประเทศไทยขอขอบคุณท่านผู้โดยสารทุกท่านที่ใช้บริการเดินทางด้วยรถไฟและหวังเป็นอย่างยิ่งว่า
4:46 น. วัดงิ้วรายครับ
ในโอกาสต่อไปการรถไฟแห่งประเทศไทยคงมีโอกาสให้บริการท่านอีก ขอบคุณค่ะ
5:04 น.ถึงสถานีศาลายาครับ
ที่นี่สถานี ศาลายา ที่นี่สถานีศาลายาผู้โดยสารมีความประสงค์จะขึ้นหรือลงที่สถา
ประมาณ6:02 น.ครับผมถึงที่ชุมชนตลิ่งชันครับ 6:08 น.สถานีบางระมาด ต่อไปจะเป็นจรัญสนิทวงศ์แล้วก็เป็นธนบุรีครับ 6:13 น.สถานีจรัญสนิทวงศ์ครับ หลังจากสถานีนี้ก็ต่อไปก็เป็นธนบุรีครับผม 6:18 น.ครับผม มาถึงสถานีธนบุรีแล้วครับ